น้องชอนกำลังร้อยดอกรัก
ระวังต้องระวังกระดูกด้วยนะ
เนี่ยหัวลูกหนูเป็นแบบนี้แหละออกมาใหม่ ๆ อ่ะ
อืม
ทีนี้ยายจับนอนเป ยายย่าจับนอนเป
ฮะ
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
หัวหัวแบนเลย
เอ้ย ส่งตัวแทนแล้ว
ทำไมเก่งอย่างเงี้ยลูก
เนี่ยแบบ เก่งมากเล
ออกมา
เก่งก็ป้าอีกบอกงี้
ย
เนี่ยป้าไม่ได้เลยอยู่ที่มือตัวเองมองไม่เห็น
คุณแนนเอาหรือยังเนี่ย เริ่มหรือยังติดต่อไว้ก่อนนะ
เอาอย่าง ก็สิ
ติดต่อไว้ก่อนนะ
ครับ โอ้
เก่ง
เก่งมากระวังเข็มนะ ระวังโดนตัวเองระวังโดนคนอื่นด้วยตอนหนูเสยขึ้นน่ะ
เอา
อืม
ก็เป็นพระภัยนะวันเนี้ย
ครับ
หล่อ เราก็อยากให้ หล่อที่สุด
เสียอย่างเดียวไม่ โอ้คุณช้อนได้เยอะมาก ยาวมาก เอาวางไว้ตรงนี้อย่าวางข้างล่างมันสกปรกเออ
มีแต่คนทำเป็นนะน่ะ
หาพี่ปูพรุ่งนี้ดิฉันไม่อยู่หาพี่ปูเอาถึงไหนแล้วพรุ่งนี้ดิฉันไม่
ปล่อยลงไปเลยลูก
ว้า
อยู่
ปล่อยให้มันไหลลงไปเลย
ว
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยไหลเออ
เอ อ นั่นแหละ หนูก็เอาหน่อยไปเออ
ต้องมีคนมาบอกซะหน่อย
ให้มันวิ่งไป
เก่งเก่ง
วิ่งไป เรากำลังทำที่ตกแต่งเทียน
ใครอยากได้เข็ม
ไม่
พรรษา
อยู่ตรงนี้นะคะ
ต้องไม่ต้อง ได้ได้
พี่ปูเอากี่อัน
ไม่ถ้าหนูร้อยอ่ะ
ไปเลย
ปล่อยแล้วโอ้
ไปเอา
อะไร
แม่มาเฝ้าปลาดุกให้หน่อย เออ แล้ว
แค่เนี้ย
เออ มันนิ่งถ้าเกิดติดอย่างนี้ได้
คือคือ ใช่ นี่ไง ก็คือเป็นเส้นเดียวเส้นเดียว
สลับกันกับลูกไอ้ต้อย
อ่าพอไหม
ใช่
ลูกไอ้ต้อยเขาลูกลูกชาย
เออ อันนี้เขาเป็นลูกสาว
อันนี้ลูกสาว
ใช่
อันหนุ่ม
จริง
ใส่
ต่อไว้เลย
ใส่แข็ง
ใส่
ไหน
เราจะติดต่อไว้เลยนะเนี่ย
ใส่นั่นจ้า
สายลุย
ใส่ลุย
ไหลเลย ปันกระเจ้าเนี่ย สายบิ๊กไบค์
เราผู้หญิงเราต้องแบบ
เออ ของของของเจ้านี่ไม่ต้องห่วงอะไร
ไอ้เจ้านี่ไปนั่นทั่ว
ถ้า ถ้าถ้ามีของกิน
อยู่ได้
จะอยู่ได้
มาดูภูมิให้ข้าวไอ้ดูภูมิให้เจ้าเลย
ถ้าเกิดไม่มีของกินอย่าวาง
อ๋อคุณชอนจะทำต่อ โอเค เส้นแรกเรียบร้อย ต่อไปทำต่อ